หลังจากหายห่างหายลงคลิปไปตั้งบ่ได้ลงคลิปตั้งสามสี่มือพี่น้อง
ทำไมถึงไม่ลง
หมดกำลังใจในการเฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อยให้เฮ็ดคลิปบ่มีคนอันเบิ่งจักไปใช้เบิดคนก็ได้ ไส้กรอกหมูล้วนยิ่งอร่อย ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีจ้า
หลังจากหายห่างหายลงคลิปไปตั้งบ่ได้ลงคลิปตั้งสามสี่มือพี่น้อง
ทำไมถึงไม่ลง
หมดกำลังใจในการเฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อยให้เฮ็ดคลิปบ่มีคนอันเบิ่งจักไปใช้เบิดคนก็ได้ เอามื้อนี้ได้ มีแต่น้ำพริกนะพี่น้องอืม มีซุปบะเขือ อันแจ่วปลาร้านะครับปลาร้าตัวนะครับปลาแจ่วปลาแดกตอน ปลาร้าสับน้ำพริกปลาทูมีไส้กรอกอีสานของตัวเองที่ทำแล้วก็มีแคบหมูมีปลาทูทอดพี่น้องพักกระเต็มอาญาอยู่มามาแซ่บๆกันพี่น้องอืมน้ำลายแตก
ดูทอด
เมนู
ดูทอดก็ทำเองนะ
ทำเอง ทอดอันเขาเบิ้ลหมอคักๆเหมือนเดียวค่ะ
ข้าวฉวย
ข้าวสวยพี่น้อง
ว้าว
เพราะยังร้อนอยู่เลยเธอ ซิมสุบบักเขือก่อน
ฉันชิมอะไรมันฮ้อน
มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน อืม ซุปบักเขือนัวได้ไหม
เห็นดิ
อืม
งั้นฉันขอชิมอันนี้นะ มาจ้าจับๆน้ำกันนะจ๊ะ
อันนี้ปลาร้าสับ
หอมหอม อืม อืมรสชาติโอเคแล้ว
กากหมูก็แซ่บ เอาพริกปลาทูก่อน
อืม
เอาเราพริกปลาทูพี่น้อง น้ำพริกปลาทูก็อร่อย
อืมเจ้าทำข้าวทอดเหรอ
กระเจี๊ยบ
ไส้กรอกหมูจ้า อืม
หมูล้วน หมูล้วน
อืม
ของเราเอง ทำเองพี่น้องสั่งเลยเด้อ
แซ่บ
อืมอร่อย
อืม
อร่อยมาก
เอาคือที่ของฉัน หมูข้นห้วน
เอามือลองตูดจานก็ร้อนอ่ะ พริกปลาทูก็อร่อย
รสชาติโอเค
อันนี้ไอ้
ถั่วพู
ถั่วพู สุกแล้ว ต้ม
เสือบ
มีแตงกวา ผักบุ้งลวก แซ่บ
อืม
มีแต่น่าแซ่บ ไส้กรอกหมูล้วนยิ่งอร่อย หอมเครื่องเทศ ไส้กรอกอร่อยนะ เปิดใจลองลองสั่งไปซิมพี่น้อง ข่อยรับรองเลยว่าความอร่อยเนี่ย ของเราไม่เหมือนเจ้าอื่นแน่นอนเพราะของเราสูตรดั้งเดิมใส่ข้าวเหนียว อืมลืมมาชุดชู่มา กินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยข้าวเหนียวก็อร่อย จิ้มเจียวปลาแดกกัน เจียวปลาร้าตัว
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ชิมเลยดูกัน
อืม ได้เยอะ
ได้หรืออร่อย อืม พริกปลาทูก็อร่อย เผ็ดดีนะ
ผู้ใดบ่นครับ
อืม อืมกัด เปิดพัดลมทอใส่ทอใส่อยู่ก็ยังกัดแล้วยุงกระได หน้าฝนเนาะ ยิ่งเวลาตัดยาง <laughs> ยุงกัดตัวเนี้ยเป็นตุ่มเบือแล้วไปหน่อย ยุงกัด กัดหูกัดยังไง แต่ถ้าอยากกันยุงอยู่แต่ว่ามันหน้าฝนอะ ออกมาจากป่าไปหน่อย ถ้าสับแบบไหน
อร่อยอร่อยหมดเลย
หรอ อืม พอแล้วสับมันก็อร่อยนะ ผักบุ้งลวก ข้าวจะหมดจานแล้วนะเธอ
ก็หมดแล้ว หุงข้าวนี่เอง
อร่อยทุกอย่าง ไปกินไส้กรอกกันแล้วอ่ะ
อืม แซ่บเนาะ
แซ่บ
ตัวมะเร็ง
ปลาทูก็แพงนะ
โมะ เออ หมดแล้ว
น้ำพริกหน่อย
อืม
น้ำพริกก็อร่อย
อืมเนื้อข้าวอร่อยมาก กับข้าวบ้านๆกับคนหน้าบ้านๆ
บ้านบ้านอยู่ในสวนอ่ะ
อย่าลืมนะจ๊ะไส้กรอกหนึ่งไส้กรอกหมูล้วนหนึ่งกิโลสองร้อยเก้าสิบบาทไส้กรอกวุ้นเส้นหนึ่งกิโลก็สองร้อยเก้าสิบบาท หม่ำเนื้อ แหนมหมูตุ้มใส่หนัง เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียว
มัม
หม่ำเนื้อบอกเร็ว
มองอะไร
อืมตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ใช่ไหมไส้กรอกสั่งสี่กิโลหนึ่งพันบาทส่งฟรีห้องเย็น
ปกติหนึ่งพันหกร้อยหกสิบ
ใช่แล้ว แล้วก็ หมูแดดเดียว สองกิโลหนึ่งพันบาทส่งฟรีห้องเย็นเหมือนกันจ้าปกติเท่าไหร่
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ใช่แล้ว
ไม่ได้ส่งฟรีห้องเย็นสองกิโลอ่ะ
ใช่
แต่นี่เราสองกิโลหนึ่งพันบาทส่งฟรีห้องเย็น ผมไม่กัน ค่าห้องเย็นก็แพงอยู่ แต่เราให้ลูกค้า
แล้วก็ อีกไม่กี่วันก็สิ้นเดือนแล้วเนาะ ใครที่ต้องการหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียว ทำโรงทานงานกฐิน ผ้าป่าสามารถสั่งล่วงหน้าได้เลยนะจ๊ะ สั่งเยอะ เดี๋ยวหมูอ้วนจัดโปรโมชั่นให้ มีโปรโมชั่นแถมให้พิเศษต่างหาก
ฟังมากพี่น้อง
สั่งมาจ้ะแต่หมูอ้วนจะมีให้
เอาไปแล้วเนี่ย
ปะ
ขับรถจ่ายเลยพี่น้อง
ตักข้าวเพิ่มก่อน
<laughs> หลังไม่ ครับมันนี้กราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกการรับชมพี่น้อง ทุกการเอ่อสนับสนุนแล้วก็ลูกค้าที่เคยสั่งไส้กรอกเราก็ สั่งเรื่อยๆอุดหนุนเรื่อยๆนะ
เนี่ย
อืมมื่อนี้กา มาเดี๋ยวความคิดหอยคิดถึงครับพี่น้องเอ้ยมื่อนี้ไปแล้วครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าจะมาเรื่อยๆจ้ะ